เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะ วันนี้ก็อยู่เกม Far Cry Primal นะฮะ สิ่งที่คุณกำลังรับชมอยู่นะ นี่ก็ไม่ต้องสนใจนะว่ามันคืออะไรนะ พอดีผมเข้าไปลองกราฟิกดูนะว่ามัน สุดเจ๋งสุดจ้าบขนาดไหนนะฮะ โอเค ขอดูที่วิดีโอแป๊บ อ่ะฮะ เยี่ยม ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง new game กันเลย หลังจากที่ไม่ได้เล่นแบบเกมในเรื่องมานานนะ โอเคแบบ easy ไม่ easy ก็เกินไปครับ normal ก็พอ โอเค ปี 2016 โอ้โห เสียงเกมแบบกระตุกมาก ย้อนเวลาเรื่อยๆ ตอนนี้ยุคสงคราม ภาษาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ภาษาเปลี่ยนขอบก็เปลี่ยนเรื่อยๆ ถือว่างานดีอะนี่เริ่มเป็นสงครามมาแล้ว สู้กันฟันไปฟันมา โอ้โห โคตรนาน โคตรเก่า เริ่มคือ โอ้โห 10,000 ปีก่อนที่คริสตศักราช โคตรนาน ยุโรป <coughs> แล้วนำใครมาจุดไฟ อุชา อุชา ไฟติดแล้วจังหวะนี้ ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เว้นจะ พวกผู้มี แปลไม่ค่อยนี้ บัตรที่แปลว่าเลือดหรือเปล่า พวกเขาต่อสู้ เมื่อนานมาแล้วพวกเราเวนจานี่มี พวกเราเวนจาอยู่ห่างไกลออกไป เพื่อตามหาดินแดนศักดิ์สิทธิ์โอโรส เพื่อนำเวนจาที่เหลือกลับบ้าน แล้วไปแตะอะไรของเขา แต่อันตรายก็มีมากมาย อูดำ เป็นศัตรูของพวกเรา อิซิลาคือราชาแห่งไฟ อิซิลา แล้วไปหัวร้อนทำไมล่ะ และตอนนี้จะได้เวลากลับมา
Ashkanti, Winja Brashtar.
เพื่อตามหาพวกของเวนจา
Balshayua Guashar.
สตองสปิริตความแข็งแกร่ง และกลับเข้าสู่ดินแดนโอโรส งอ Ubisoft Present ภูมิใจเสนอ ร้องไห้ไกลๆ ภาคพานมอง ให้เสียงภาษาไทยด้วย พันธุกรรม Ubisoft Production อุ้ย เปิดมาก็นอนกันเลยทีเดียว <coughs> แมมมอสแมมมอส แมมมอสแมมมอส โอ้โหภาพเกมแบบสวยสดงดงามหอกเอาทิ่มตูดได้ไหม <coughs> อู้ไม่ได้มากัน2คน ไม่ได้มากัน3คนด้วย4คน 4คน ทุยไม่ใช่ โอ้แมมมอสโคตรเยอะเยอะมากมาย ตรงนั้นนะเห็นไหมแมมมอสตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเหรอครับหัวหน้าโอเคนะเงียบๆแล้วฟังตามกูแล้วก็เดินถอยหลังกลับไปนะ เอาเนี่ยผู้หญิงเหรอวะ TAKKAR มานี่ เอาเราชื่อ TAKKAR แหละ ยิ้มใส่กูโดดลงเฉย <coughs> อุ๊ย เจ็บเข่า ได้ขยับแล้วโอ้โห อุ๊ยคลิกขวาเพื่ออันนี้หอกเอาปลาจิ้มตูดหัวหน้าได้ไหม โอ้แมมมอสตัวเบอร์เรอร์ ตัวนี้ก็มี The Legend of the Mammoth Mission โอเค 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 เดินตามเข้าไป
Mama Fwaidamas, Chadubi Dashimas,
เลยต้องตามหาแมมมอสที่ตัวเล็ก
Tu Hadamas.
ที่ออกแยกจากฝูง มีการฟ้อนเล็บ การฟ้อนเล็บแล้วก็ชี้ไป ทางนั้น โอเค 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 ก้มเข้าไป ตามเข้าไปเรื่อยๆ ที่แมมมอสไม่เห็นจริงเหรอ
Halu Shashwalin Shalamas.
เราฆ่าแมมมอสเพื่ออาหารหรือไม่ก็อดตาย
Narimas.
นั่นตรงนั้นแมมมอส
Shamsha.
แมมมอสตัวเล็กที่ออกจากฝูงทากะ รีบไป ไปเดี๋ยวนี้โจมตีมัน เฮ้ย เฮ้ย go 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 โอ้โห เริ่มแล้วไฟไหม้ชิบหาย เฮ้ย กด Q ไม่ใช่ ภาคนี้มันต้องกด control นี่หว่าภาค C ก็ control กูลืมไป โอเค กินเนื้อก่อนจังหวะนี้ วิ่งไป คิวแมมมอสโอ้โหจังหวะนี้เราจะไม่ปาหน้าเขาเราสงสารแมมมอสแมมมอสเด็ก แมมมอสเด็กแมมมอสเด็ก ปาข้างก็ได้ หรือว่าปาหัวมันจะโดนเยอะกว่า damage มันอาจจะเข้าเยอะกว่าก็ได้อู้ยอย่าวิ่งมาทางนี้ อย่า เราอ่อนหัดเราซุ่มข้างบนดีกว่า ไม่ตายอีกเวน เดี๋ยวขอหอกหน่อย เชคสเปียร์วิลเลียมเชคสเปียร์ อู้แหลกมาก frame rate ตก frame rate เกิดอาการตก นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก ขอเติมหอกหน่อยเก็บหอกเก็บหอก โอเคครับ จิ้มตูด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  โอ้ step นี้ใช้ได้ โอ้ step จิ้มตูด เป็นไงล่ะ step จิ้มตูดของเรา เช็คคอยแล้ว
Suwan
ทำได้ดีนี่ ใช่ทำได้ดี
Ushlauragwash.
จงเป็นอิสระซะเถอะ จิ้มเนื้อเอาชิบหายแล้วใครมาอู้ เสือเสือ อย่าขยับอย่าขยับกลับไปซะถอยหลังกลับไปอู้เรียบร้อยชิบหายแล้วโดนเสือเขี้ยวดาบกิน อู้ทักกาอย่าไปสู้ บอกแล้วว่าอย่าบวก เอาชิบหายแล้วเพื่อนโดนกินอู้ หน้าหัวหน้าเผา โคตรโหด โอ้โห มันกัดออกทักก้า อาชิบหายแล้วข้างหลังเป็นหน้าผา เอาเปิดมาก็โดดเลยเหรอ หลับโอ้นึกว่าจะจบแล้วยังไม่จบอีก อุตกอีก มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ Far Cry พันหม่องให้เสียงภาษาไทยด้วยพันธุกรรม โอ้โหนี่มึงยังรอดมาได้อีกเหรอ มึงเป็นคนด้วยนะฮะ เฮ้ย โอ้ไปดูเขาก่อนไปดูเขาก่อน โอ้โหไม่น่ารอด โอ้โหซี่โครงหัก
Mashanchita TAKKAR.
อย่าหยุดทักก้า
Urus Waida.
จิตวิญญาณแห่งwenja ตามหาโอรสให้เจอ
Umas Apaskandevinja.
มาออกเสียงว่าโอรสหรือว่าโอรส
Da.
Ushlau Dragwash.
ขอให้ไปสู่สุคติ ตื้อแล้วเราก็ได้ไอ้สร้อยอันนี้ของwenjaมาเปล่าทำจากหอย โอ้โหความรู้สึกเหมือน Far Cry 4เลยตอนแรกที่แบบ รถมันตกลงมา มีการทำอันนี้หลุมศพด้วย โอ้โหมึงยังไม่ไปอีกนะไอเสือ
Shanti. Matigri Shantir.
โอรสเราต้องหาอาวุธอันใหม่
Dachis Dawsam.
New Weapon อาวุธเหรอ Pass the
Guisha Dawsam.
Overwatch This bow เราจะต้องทำอะไรวะโบมันธนู โอเค Hardwood ไม่ใช่ Hardwood ใช้ละ Hardwood ขอโทษ เสียงเสือมันเยอะเหลือเกิน ฮะ ต้องใช้อะไรบ้าง โอเค เขารู้สึกเหมือน Far Cry 4อะตอนที่แบบมันขับรถลงมาตอนแรกที่มีคนไปช่วยแล้วมันก็ตกลงมา ฮะ เดี๋ยวขอดู ครับวิ่ง เอา เราจะคราฟยังไงล่ะเนี่ย โอเคเดินไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวคงสอนมั้ง มีรอยเท้าด้วยฮะมีรอยเท้าบนแมป
We wantar fakwiha. Salkamagam.
Hunter Eye Hunter Eye นี่หมายถึง Eagle Vision เปล่า โอ้ แบบเดียวกับ Eagle Vision ของ Assassin's Creed อู้ตัวนั้นมีกวาง แต่เราจะต้องหาวิธีทำ ธนู You has how to blah blah ยังไม่ unlock item เลย อ๋อแล้วกูจะไปหาของจากไหนเนี่ย ฮะโอเค Hunting Vision กด V อ่ะแล้วมันก็ไม่สอนกูอย่างอื่น เจริญนะมึง โอเคสอนสักทีว่า Hardwood ครบแล้ว ไอ โอเคหินครบ เดี๋ยวไอ้นี่อ่ะ2อัน เลย โอเคอีกอัน Hunting Vision หรือเรียกง่ายๆสั้นๆก็คือ Eagle Vision นั่นแหละ โอเคครับได้เวลาครับ นี่ทำง่ายๆ กันอย่างนี้เลยแหละงอไม้อย่างนี้ไม้ไม่หักเลยนะ มัดแบบง่ายๆวิธีพานมอง มีการดึงโชว์ นะโอเค อ้าวได้ธนูมาแล้ว
Apwayam.
ต้องหาอาหาร
Batigi Atradausam.
ต้องหาอาหาร Hunting นะกด C เพื่อย่องกด V เพื่อดูตามรอยเลือดและ ฆ่าทิ้ง โอเค โอ้เสือ ต้องการเนื้อ แกะ3ตัว โอเคยิงตัวนั้น โดนไหม โดน โอเคโดนโดนเต็มเต็ม Hunting Vision โอเค อ๋อยิงแล้วมันจะไม่ตายนะคือมันจะเดินไปตายที่อื่น เราก็ต้องไปเก็บอย่างนี้ โอเค ได้เนื้อมา2อัน Eat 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 กินไม่ได้ โอเคแม่งเดี๋ยว challenge ไม่ผ่านกูจะต้อง โดดลงมา ไม่ต้องเหรอ เอ้าไม่โดดก็ได้ โอเคตรงนี้มี1ตัวครับ ตาม แล้วก็เดินไปเก็บ โอเคตายแน่นอน ได้ XP มาโอเคตรงนี้1ตัว เอ้า มันไม่จำเป็นต้องปาดเลย ตรงนู้นตรงนู้น โดนโดน โอเคตาม แล้วก็นอนลง ลูกแพะสะดุดชิบหายละ
Kuspagwam. Aishtawawainam.
โอเคแคมป์ไฟโอ้แคมป์ไฟตรงนี้พอดีแล้ว แคมป์ไฟแคมป์ไฟ โอ้ hardwood โอเคจุดไฟ โอ้โหนี่ก็มืดเร็วจัง จุดไฟตามวิถีชาวป่า เอาหินกระเทาะกัน นี่มึงแค่2รอบมึงก็ติดเอายังไม่ติดเหรอ แล้วก็โยนเข้าไป โอ้โหนี่จุดง่ายจัง อยู่เข้าค่ายลูกเสือทำไม่ได้นะไอวิธีเนี่ย จุดอย่างง่ายเป่าไฟอีกแล้ว ผิงไฟ บรรยากาศเหมือนไปเข้าค่ายลูกเสือ ลูกธนูงั้นเลย
Isu. Winja hadashta.
เวนจาเป็นผู้ทำมัน
Urgi winjam saquim.
แสดงว่าฉันจะต้องตามหาไปตามต้องออกตามหา
Urusipqua.
อาจจะมีพวกเวนจาอยู่แถวๆนี้
Antishasdangu. Wajra tachichamapur baram.
มันอันตรายมากที่ออกไปตามตอนกลางคืน เราต้องมีไฟ เราจะต้องมีไฟ ซึ่งเราต้องใช้ไอ้นี่ โอเค เราได้ค้อนมาแล้ว ตอกหินแบบง่ายๆ มัดแบบชิวๆ แล้วลืมไปเอาเชือกมาจากไหน มีการตีโชว์ มีการตีโชว์ ตีโชว์ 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 จุดไฟ กด E เพื่อจุดไฟ อ๋อ เฮ้ย ตรงนี้มีรูปวาดรูปภาพอะไรไม่รู้ โอเคใช้ Eagle Vision โอ้ ตรงนี้มีรอยเท้านะ
Purshasda. Guastru dagua.
โอเค ตีเพื่อให้มันไฟไหม้ ปาได้ด้วยเหรอ อู้ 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 ไอตัวนั่น โอเค โอเค ตามรอยเท้า เอาหายเฉย โอเค ลงข้างล่าง ลดลง ลดลง เฮ้ย ตรงนี้มีรอยเลือด
Yudicha. Urgi purbidram.
มีการต่อสู้เกิดขึ้นตรงนี้ การต่อสู้เกิดขึ้นตรงนี้เหรอ ดูแล้วนี่รอยเลือด เลือดใครแล้วน่ะ มันคือเลือดของใคร อู้ ตรงนี้มีหมาป่าเลย
Balu winjaha guan.
การฆ่าด้วยเวนจาผู้แข็งแกร่ง นี่มันก็อวยพวกตัวเองเกินไปนะ
Pura guar shitaugam.
มาชิบหายเราเจอหมาป่า มันบอกพวกหมาป่านี่กลัวไฟนะจ๊ะ หมาป่ากลัวไฟงั้นเหรอ เรามีไฟพอดี ถอยไป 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 อย่ามายุ่ง โอเค รอยเท้ามาทางนี้นะ แล้วก็ลง เฮ้ย เฮ้ย กูมีไฟ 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 ถอยไป งานเขาดีครับ นะครับ เอาไว้ตี ไม่ต้องตีโดนก็ได้นะ แค่ปัดปัดมันก็หนีแล้ว โอเคได้เนื้อ อุ๊ย อย่ามาใกล้กูไปก่อนดีกว่า แถวนี้แม่งเถื่อน ไม่โหดจริงแม่งอยู่ไม่ได้ โอ้แม่งเสียงเสือ โอเค
Shasa guarmati.
เวนจาเคยมาที่นี่มาก่อนหน้า
Winjashanti.
โอ้ชิบหายแล้วแม่งข้างล่างมีไฟ เอ๊ะข้างล่างให้มันเป็นน้ำแล้วเราจุดไฟอยู่ไฟมันก็ต้องดับ ว่า โอ้โหมืดมาก โอเคอยู่ไหนวะเนี่ย ไปทางนี้นะ โอ้โหโคตรมืด ตรงนี้มีรอยเลือด โอเคแล้วกูจะจุดไฟยังไงอ่ะ จุดไฟยังไง จุดยังไงเนี่ย โอ้มันจุดได้แบบนี้เลยเหรอ โอ้จุดแบบนี้ก็ได้ใช้ไขมันจุด โคตรอีพิกโคตรโฉด อุ๊ยอุ๊ยนั่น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 กูเจอแล้วเจอแล้ว โอเคเราเจอแล้วเขาเราเจอเขาแล้ว เอาชิบหายแล้วน้ำตก ดับอีกแล้ว กูแม่งก็ต้องมานั่งจุดใหม่อีกโอ้ Animal Fat คำศัพท์มันนี้คือ Animal Fat นี่แปลว่าไขมันนะจ๊ะเผื่อคนที่ไม่รู้ไขมันสัตว์นั่นเอง โอเคใช้ Hunter Vision อู้มีหนูเลย ตีหนูได้ไหม ตีได้ไหม ตีอุ้ยตีได้เลย ขึ้นไป เช็คพอยต์จ้า โอเค Hunter Vision ทางนี้ อู้แม่งไฟจะดับแล้วชิบหาย โอเครีบไปรีบไปไฟจะดับ เอ้าสไลด์ได้ด้วยเหรอ เอาแม่ง โอ้น้ำอีกแล้ว โอ้ว่ายน้ำอย่างเร็ว อู้แม่งเสียงเสืออีกแล้วเกลียดเหลือเกิน โอเคหาทางขึ้นก่อน มีรอยมืออยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอเขาแล้ว โอเคคัดซีน พวกไหนวะเนี่ยโอ้โดนตัดหูด้วย โอ้กำลังตัดอยู่เลย กำลังตัดอยู่เลยนั่นใคร เอาคลิปมาเกิดเปิดมาก็ไอ้ไทเกอร์เสือ เสืออยู่ข้างหลังมึงมาคู่กูทำไมเนี่ย เสืออยู่ข้างหลังมึง เสืออยู่ข้างหลัง โดน เราไล่ได้ ถอยไป ถอยไป อย่าให้กูได้จับมาขี่ได้นะ วิ่งไป แต่ข่าวว่าภาคนี้มันจับสัตว์มาขี่ได้อย่าให้กูได้จับนะมึง จับทีนี่มีเฮบอกเลย เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่า เกือบเคี้ยวแม่งโคตรยาว โอ้ เลือดเต็มปาก เข้าช่องแคบกันด้วย
Sakwa.
ตามฉันมา <coughs> อู้แสงสว่าง ดินแดนโอโรส นี่แหละโอโรส นี่แหละโอโรส เอ้ย อะไร
Ah,
เจ้าเป็นเวนจานี่
Winja. Na
อ๋อสร้อยนี่เป็นของเวนจา
Orosbi.
Palu Sashwalim Shalam. TAKKAR Hasam.
ฉันชื่อทาก้าสร้อยนี้ได้มาจากหัวหน้า
Saila.
ไซล่า
Tigri Chawasu Ti Bayamartis.
ประโยคนี้แปลไม่ได้ขออภัยนะ
Tigri Udandaf.
ไทเกอร์กับเสือกันเหรอเสือ
Udam Shaus.
ไทเกอร์กับเสือบ้าไทเสือกับอูดำนี่คือหูของพวกอูดำ
Dawsam. Takarbuli mwana.
Ku Haikawashta.
ทำไมเธอถึงอยู่คนเดียวล่ะ เก็บหู
Mi kawa.
ฉันมีอาหารนะ
Ahatra. Guama.
ว่ามาทุยไอ้เหี้ย มันเป็นภาษาของสมัยก่อน
Guama.
ตามมาสิ เราได้ภาษาคนยุคเก่านะครับว่ามาแปลว่าตามฉันไปนะ เฮ้ยโดนกัดไม่ใช่อ่ะ เปิดมา FPS ตก กินซะสิ
Ada.
กินซะ มันคืออะไร กินซะ อุ๊ย โอ้โห ด้านหลัง เลือด อ๋อ เม็ดธัญพืช อร่อย ที่นี่ที่ไหนกัน
Kwara Yawinja.
ต้องไปจากคนอื่นล่ะ
Ul.
อุ้ย
Udam Shajan.
พวกอูดำมัน ทำลายบ้านเรา
Winja Damsha. Hugujarra.
ทำลายบ้านของเวนจา เราไปทุบทำไมกัน
Udam. Pai huwinja huguana.
อูดำคิว อูดำฆ่าพวกเรา อาชิบหาย
Winja
เวนจาพวกที่เหลือตอนนี้อยู่
haiwa guasha.
ตัวคนเดียวล่าออกไปใน
Sandamsha. Oros.
ไม่ได้อยู่กันในบ้าน แปลผิดแปลถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันภาษาอังกฤษ หัวเราะ
Tigre dansha dobo.
เสือ
Saquim.
ฉันจะช่วยเธอเอง
Ay.
อาชิบหายแล้วเขาเจ็บแล้วไปแตะเขาอีก
Walta lauba akista.
ใบไม้สีเขียวน่ะช่วย ฉันได้ไปหามาให้หน่อย
Nihi bar.
โอเค หาใบไม้เขียวใช่ไหม มันก็เหมือนฟาคายภาคทั่วไปแบบใบไม้เขียว อาเจ้าใบไม้เขียว ใบไม้เขียว
Walta lauba wan. Hatiki walniya.
ใบไม้เขียว ใบไม้เขียว อยู่ไหนวะเนี่ยใบไม้เขียว เอาแล้วกูจะเจอไหมเนี่ยใบไม้เขียว ชีฟู ตามล่าหาใบไม้เขียวนะจ๊ะ อะไรอีกแล้วเนี่ยครับปิ้ง อู้สกิล อัพฮิวก่อนจังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห มีตั้งหลายคนสกิล โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 สายเลยเหรอ โอ้โห ไม่เยอะ ไม่เบานะ กด K เพิ่มเมนูสกิล โอเค สำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยมาเจอกัน part หน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย See you again day เจอปืน บ๊ายบายครับ เอามันกดกล้องไม่ได้ <laughs> ลืมไปว่าภาคนี้มีกล้องเป็นคนอันนี้ว่ะ See you again day บายจ้ะ